สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ ร่วมกับสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข สาขาจังหวัดแพร่ จัดกิจกรรมพลังใจ พลังบุญ ชาวสาสุขแป้ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ตรงกับวันที่ 25 มิถุนายน 2567 ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ โดยกลุ่มงานทันตะสาธารณสุข และกลุ่มงานควบคุมโรคไม่ติดต่อ สุขภาพจิตและยาเสพติด ร่วมกับสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข สาขาจังหวัดแพร่ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้จัดกิจกรรม พลังใจ พลังบุญ ชาวสาสุขแป้ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดบุคลากรในเดือนมิถุนายน คณะผู้บริหารประธานสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข สาขาจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยบุคลากร พร้อมกันณห้องประชุมธรรมโกสัย ซึ่งกิจกรรมในวันนี้พิเศษสุดด้วยพิธีสงฆ์
กาเรนะ พุทธังปูเชมะ มายัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจ สานุภาเวนะโสวติอนโตสัพพทานัมโมกัลลจเตเยนะวิติเม
นายแพทย์สุวรรณ เพ็ชรรุ่ง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่
หลายคนก็รออยู่ราชการใช่ไหมไม่อยากไป
และรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่ ประธานสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข
ก็ปล่อยให้
สาขาจังหวัดแพร่
มีฤาษีกับพี่น้อยไปก็
กล่าวมอบนโยบายและแนวทางการปฏิบัติราชการแก่เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่
ไม่น้อย โอเคครับเรื่องที่สำคัญ อื่นๆก็คืออยากจะ ขอบคุณนะครับในช่วงหลายเดือนที่ผมมาอยู่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาจนถึงตอนนี้เนี่ย ในสำนักงานของเรา หลายคนไม่รู้สังเกตมั้งแต่ผมสังเกตว่ามีความ สดใสยิ้มแย้มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทีมงาน สร้างผลงานอันน่าทึ่งและเหลือเชื่อ ไม่ใช่ทึ่งอย่างเดียวนะเหลือเชื่อว่า มีผลงานถ้าเราปล่อยให้พวกเราทำงาน บอกแค่เป้าหมายแต่ว่าวิธีการ พวกเราคิดกันเองเนี่ยรู้สึกว่าหลายอย่าง ทึ่งอึ้งและเหลือเชื่อนะครับ บ่งบอกได้อย่างเมื่อวานล่าสุดนะครับ ทางททท.เนี่ยมาเห็น graphic design มาเห็นรูปแบบการจัดงานของเราอันนั้นแค่น้ำจิ้มนะฮะ ยังรู้สึกว่าเขาก็ชื่นชมนะชื่นชมผ่านทางผู้บริหารผ่านไปทางสื่อด้วยนะครับถ้าเราไปดูใน Facebook บางอันของททท.ผมว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ พวกเรา ลองใครมีไอเดียอะไรลองปลดปล่อยมันออกมาครับแล้วเราก็จะเจอว่าเรามีดีอะไรนะทีมงานทุกท่านทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังและก็พวกเราทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็อยากให้มีสิ่งดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ
ที่จะเล่าให้ฟัง เตือนพี่น้องเราเนาะวันก่อนผมไปเป็นประธานเปิด เรื่องของ เทคนิคการขายออนไลน์ยังไงให้ปังของสหกรณ์เพราะว่าดูแล้วพี่น้องเราบางส่วนเนี่ยก็ยังมีภาระหนี้สิน จุดที่คนเข้ามารับราชการผมบอกทุกคน รับราชการไม่รวยหรอก บางคนมีหนี้มีสินที่มีภาระหน้าที่ที่ต้องใช้จ่าย สิ่งอันหนึ่งก็คือว่าเป้าหมายของข้าราชการเนี่ย บางคนเนี่ยเกษียณแล้วไม่มีหนี้ นี่คือสุดยอดแล้วนะผมว่าเก่งแล้วนะ ปัญหาก็คือว่าบางคนเนี่ย เกษียณแล้วหนี้ไม่หมด ต้องมาประนอมหนี้ 80-90% ของสมาชิก ผมเป็นประธานสหกรณ์มาหลายสมัยนี้พยายามแก้เรื่องนี้อยู่ นะครับแต่ที่เจ็บปวดก็คือว่า ตายแล้วหนี้ไม่หมด แต่ไม่ได้ตายคนเดียวเพราะคนค้ำก็จะ เหมือนจะตายตามไปด้วยนะครับเพราะว่า1 2 3 4 5ประมาณนั้น นะครับสิ่งอันหนึ่งก็คือว่าโลกโซเชียลบางอย่างสมาชิกเป็นหนี้สินด้วยเหตุผลว่า แหล่งเข้าถึงเทคโนโลยีมันมีบวกมีลบบางครั้งเนี่ย ล่าสุด ข้าราชการบำนาญสังกัดของเราเนี่ย โดนแฮ็กโดนกดลิงก์ออนไลน์ไปแล้วก็พอดีมีเงินอยู่ในบัญชีอยู่1,000 กว่าบาทครับเกลี้ยงเลย แล้วโทรไปเนี่ย ใช้ AI อ้างชื่อ เจ้าที่กลุ่มงานทรัพย์ อ้อมบ้าง ชื่ออ้อมชื่อบอกหมดเคนก็อ้างได้เพราะมันเป็นภาษาคำเมืองอีกต่างหากเลยพูดแบบทำไม พี่ไม่มาประชุมเขาเรื่องบำนาญเรื่องของบำเหน็จตกทอดโน่นนี่นั่นไม่มาแกก็เป็นภาษาพื้นเมืองและเป็นอ้างเป็นเจ้าที่งานทรัพย์แกก็บอกว่าไงถ้าไม่มาก็กดรายงานตัวรายงานประชุมกันตรงนี้ก็จะได้ยืนยันว่ามาร่วมประชุมแล้วแล้วโดดข้อมูลจริงๆกดเข้าไป บัญชีเรียบร้อยเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ ผมก็โดน โทรมาจากการไฟฟ้า ว่าอ้างชื่อบ้านเลขที่หมดถูกต้องหมดว่าจะไปปลดหม้อแปลงผมก็ด่ากลับไปว่าผมก็ด่าเหี้ยเนาะ กูตัดผ่านบัญชีจะมาโทรมาทำไมผมก็กดปิดและบล็อกไปเพราะว่าหลังจากที่บล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมี SMS ที่เป็น OTP ของแบงก์กรุงไทยกับ SCB ผมเทรดทองอยู่ไง ผมเทรดทอง SCB อยู่ก็จะผูกกับเลขที่เบอร์มือถืออันเนี้ยแล้วแบงก์กรุงไทยที่เป็นบัญชีสำหรับเงินเดือนเข้าเนี่ยก็มี เบอร์มือถือของผมเนี่ยผูกไว้2แบงก์ SMS เข้ามาของกรุงไทย20อัน SMS เข้ามาของ SCB 20อันเป็นให้กด OTP ครับ นั่นก็หมายว่าถ้าเราเป็นพอดีเรายังไม่แก่เนาะถ้าเป็นคนแก่ที่ไม่รู้เนี่ยถ้ากดเข้าไปดูผมว่าเงินเดือนผมหรือว่าเงินเนี่ยผมเกลี้ยงบัญชีแน่อันนี้คือต้องระวังในเรื่องของบัญชีของพวกเรา ใกล้ตัวมากเลยครับ แล้วน่ากลัวมากในเรื่องเทคโนโลยีดีๆที่ใช้ดีๆก็พอเห็นไหมอันนี้มันเป็นเชิงบวกอะแต่ถ้าเชิงลบเนี่ยมันกระทบต่อพวกเราเพราะนั้นถึงบอกว่า นโยบายเรื่องการเงินก็สำคัญ การกู้เนี่ยการกู้ ก็เท่าที่จำเป็นเนาะไม่จำเป็นใครก็ไม่อยากเป็นหนี้ผมก็เชื่อว่าเวลามันเป็นหนี้แล้วอ่ะมันมีเหตุผลแต่ว่าเหตุผลความจำเป็นครับพยายามทุกวันเนี่ย ผมว่า เราตัวเราจะรู้เองว่ามันจำเป็นแค่ไหนอย่างไรไม่สามารถที่ไปจัดการว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นบางคนบอกว่าโทรศัพท์ผมใช้ซัมซุงก็ได้ละบางคนบอกว่าฉันต้อง iPhone ถ้าไม่ใช้ iPhone จะใช้ไม่ได้ ทุกคนจะมีความจำเป็นของตัวเองแต่ไม่เท่ากันแต่ทั้งนี้นั้นผมบอกว่าทุกอย่างของนอกกายทั้งหลายทั้งปวงทุกคนก็มีเหตุผลของตัวเองแต่ว่าทุกคนต้องรู้ตัวเองว่าเรามาอยู่ในระบบราชการนี้เราไม่รวยหรอกครับขอให้มีความพอเพียงกับพอใจที่ตัวเองเป็นแล้วความสุขมันไม่ได้อยู่ที่สิ่งของ ความสุขไม่ได้อยู่ว่ารถรายี่ห้ออะไรแล้วความใหญ่โตของบ้านอย่างไรความสุขอยู่ที่ความพอใจแล้วก็กัลยาณมิตรที่เรามีให้ต่อกันวันนี้ผมต้องขอบคุณท่านนายแพทย์สจกับประธานแม่บ้านนะครับที่ทำให้องค์ท่านมาอยู่ไม่ถึงปีเนี่ยผมว่าองค์กรมันเปลี่ยนไป
เมื่อวานเนี่ยอย่างที่ทางท่านนายจังหวัดกับท่านรองเด่นได้บอกไปนะครับททท.นะครับชื่นชม เจ้าหน้าที่เรามากนะครับ ถ้าหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของการท่องเที่ยวการทำกราฟิกทำอินโฟกราฟิกทำอะไรต่างๆพวกนี้ทำอีเวนต์ต่างๆพวกนี้ถ้ามาชื่นชมเจ้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดซึ่ง ไม่ได้มีบทบาท ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเลยอ่ะ แล้วก็โอ้โหผมขนลุกมากนะครับขนลุกเสร็จปุ๊บผมก็รีบออกไปนะครับเพราะว่าไปประชุมต่อ <laughs> ผมอยากดูต่อนะครับ <laughs> นะครับจริงๆนะครับ ผมประทับใจนะครับแล้วก็ผมชื่นชม จุดเด่นของน้องๆและพี่ๆในสำนักงานเราคืออะไรครับ คือความสามัคคี ความร่วมแรงร่วมใจร่วมมือในการทำงาน งานทุกงานออกมาเนี่ยโอ้โหสุดยอดครับ ผมเลยบอกผมชื่นชมมาก
ที่เราทำงานกันเป็นทีมเราจะไม่มีว่า ใครเป็นหัวหน้าใครเป็นอะไรเนาะมีอะไรเราปรึกษากันแล้วก็ ที่เป็นเรื่องพระพี่ตุ๋มก็เป็นคน ดำรินะอาจจะเป็นคนแก่ที่สุดเนาะเราก็อยากให้ มีพลังใจแล้วน้องๆได้ทำบุญ ร่วมกันทำบุญนะคะแล้วก็อยากเห็นน้องๆมีความสุขแล้วก็พอเราเอาเรื่องศาสนาเข้ามาเรามีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราก็เอาเรื่องศาสนาเข้ามามันเหมือนเป็นศูนย์รวมค่ะศูนย์รวมก็ อยากจะฝากให้น้องๆเรื่องเดียวให้รักกัน เนาะพี่ตุ๋มอยู่นี่มา38 39 ปีถ้าเรารักกันเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ ทุกอย่างประสบผลสำเร็จเนาะแล้วก็ หลายๆอย่างเนาะแย่งคุณหมอโอบพูดมันมีหลายๆอย่างอยู่ในใจคือเราอยู่มาหลายปีนะน้องๆบางห้องพี่ก็ไม่ค่อยรู้จัก แต่ว่า พี่ก็พยายามเข้าไปเที่ยวทุกห้อง นะเข้าไปเที่ยวทุกห้องแล้วก็มีอะไรเราจะช่วยได้ตลอดขอให้บอก นะน้องๆเดือดร้อนอะไรเนี่ยพี่เอาหน้าพี่เป็นประกันแล้วพี่ก็จะไปนำเรียนท่านผู้บริหารอย่างน้อยท่านรองเสริญนี่เป็นที่ ที่พี่จะต้องเข้าไปคุยด้วยตลอดไม่ว่าจะห้องไหนมีปัญหานี่พี่ก็จะไปคุยกับรองเสริญได้ค่ะเป็นการสื่อเข้าไปหลายๆเรื่องก็อยากจะฝากว่าขอให้รักกันแค่นั้นเองค่ะแล้วก็ทุกอย่างเราก็จะ ผ่านพ้นไปด้วยดีเชิญคุณหมออบนะคะ
ตัวเองอ่ะเป็นคนที่เติบโตมา กับสจ.แพร่เพราะว่าใช้ทุนที่นี่นะคะตั้งแต่ปี 48 จนถึงตอนนี้เนาะ ก็ พยายามพัฒนาตัวเองมาตลอดนะคะก็เลยอยากจะสิ่งที่อยากฝากน้องๆคนรุ่นใหม่ วันนี้ก็คือ บางทีอ่ะเราอ่ะไม่ได้เรียน สิ่งที่เราเวลาเรามาทำงาน หลายอย่างเราไม่ได้เรียนมาจากมหาลัยหรอก แต่เราอ่ะมาเรียนรู้จากเพื่อนๆร่วมงานเรานะคะ มาเรียนเนี่ยพิมพ์ดีด เรียนพิมพ์ดีดกับ น้อง กับเจ้าหน้าที่สารบัญตั้งแต่ยุคที่มาทำงานใหม่ๆสอนเรื่องการทำหนังสือ ก็ไม่เคยคิดว่าเป็นทันตแพทย์จะต้องมาทำหนังสือเองนะคะ คือจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะเราอ่ะจะเรียนรู้แล้วก็พัฒนา ในหน่วยงานนี้ขอแค่เราแบบเปิดใจอะค่ะอย่าไปคิดว่าอุ๊ยอันเนี้ยไม่ใช่อันนี้เราไม่เคยทำอันนี้เราไม่จำเป็นต้องทำค่ะ วันนี้อาจจะ ไม่ได้จำเป็นหรือสำคัญสำหรับเราแต่ว่าวันหนึ่งอะค่ะ เราจะดีใจที่เราเคยได้ทำสิ่งนี้มาก่อนนะคะก็อันนี้ก็อยากจะฝากน้องๆทุกๆคนเอาไว้เนาะ
ตอนนี้ก็เริ่มดึงเครือข่ายในแต่ละอำเภอค่ะให้ท่านเข้ามามีส่วนร่วมกับเราโดยเฉพาะโรงพยาบาลแพร่และโรงพยาบาลต่างๆได้ออกไปเยี่ยมที่สะเอียบอะค่ะเป็น คือแพทย์ใหญ่นะท่านให้เป้าหมายไว้ชัดมากว่า คนอื่นน่ะเขาก็เยี่ยมกันไปเยอะอย่างเช่นพม.หรือว่าท่านนายกเหล่ากาชาดท่านก็จะเยี่ยมคนป่วยอะไรเขตอะไรทุกอย่างไปเยอะแล้วแต่ว่าคนในสาธารณสุขของเราต่างหากล่ะที่เคยทำงานให้สาธารณสุขแล้วอยู่มาวันหนึ่งเขาอาจจะป่วยหรือเขาอาจจะทุพพลภาพหรือเขาอาจจะ ไม่มีความสามารถในการที่จะทำงานต่อหรือแม้แต่ญาติเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ไปเยี่ยมนะคะ ก็เลยดำเนินการสานต่อ นโยบายของท่านได้เริ่มเคสแรกคือปัญหาอุปสรรคมันก็เยอะเนาะหมออบเนาะคือพี่นกเราจะรู้กันดีก็คือเราทำเป็นครั้งแรกอะค่ะแล้วก็ไม่เคยมีใครที่จะเคยทำมาก่อนเลยอะดังนั้นแล้วอะ มันก็ต้องอาศัยพลังความร่วมมือที่เข้มแข็งแล้วแบบเกาะติดจริงๆว่าเราจะถึงจะทำสำเร็จก็ได้ไปเยี่ยมเป็นครั้งแรกนะคะโดยที่ได้รับความเมตตาจาก คุณหมอปุ๋มเด่นชัยแล้วก็คุณหมอเหมียวโรงพยาบาล2ท่านส่งคุณหมอเหน่งมาทีมของเราซึ่งดูกระปกกระเปี้ยมากเลยในตอนแรก <laughs> ก็ดูดีขึ้นมาชัดเจนมากเลยก็ดีใจนะคะน้องๆพี่ๆที่ไปกันก็มีความสุขนะคะพี่โรงพยาบาล2ก็รอรับอยู่นะคะ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดีแล้วก็จะดำเนินกิจกรรมดีๆนี้ต่อไปนะคะก็คือเดือนกรกฎาเนี่ยวางแผนไว้ว่าเราจะไปโรงพยาบาลเด่นชัยและจากนั้นเราก็จะไปโรงพยาบาลเด่นชัยนี่เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแพร่ที่ป่วยติดเตียงอยู่6ปีนะคะจะไปเยี่ยมที่บ้านนะคะแล้วก็ที่โรงพยาบาลสูงเม่นเป็น น้องค่ะ
ต่อมานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่พร้อมด้วยดร.วรากร เพ็ชรรุ่ง ประธานแม่บ้านสาธารณสุข สาขาจังหวัดแพร่ มอบของขวัญเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดแก่บุคลากรที่เกิดในเดือนมิถุนายน
แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
กิจกรรมในวันนี้สร้างความประทับใจและความทรงจำดีๆให้กับทุกคน เป็นการปิดท้ายกิจกรรมอย่างสวยงาม อบอุ่น และเต็มไปด้วยความประทับใจสำหรับวันนี้ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมพลังใจ พลังบุญ ชาวสาสุขแป้ จะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้บริหารบุคลากร และสมาคมแม่บ้านสาธารณสุข
6ท่านที่เหลือนะครับใน
สาขาจังหวัดแพร่
เดือนมิถุนายนนะครับเตรียมตัวเลยนะครับผมในลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่าน
เป็นการร่วมกันขับเคลื่อนงานด้านสาธารณสุขให้ประสบความสำเร็จต่อไป
หัวหน้าสิทธิศักดิ์นะครับต่อเลยนะครับหัวหน้าสิทธิศักดิ์ พิธีกรนะครับผม